สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame นะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน และวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Wacky Wizards นะครับทุกคน และวันนี้ครับเราก็จะมาเอาส่วนผสมที่เราไม่เคยผสม 2 อย่างอะไรเลยนะครับ ก็คือถังลาวาใน Minecraft นั่นเองนะซึ่งไอเทมนี้ก็กลายเป็นตำนานไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองผสมดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับผมไอถังลาวาใน Minecraft นี่โอเคเดี๋ยวลองผสมดูซิว่าจะเป็นยังไงทุกคน โอเค แล้วก็เอาคริสตัลนี่ผสมเข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะ นี่ทุกคนมันจะเป็นชุดเกราะใน Minecraft ทุกคนชุดเกราะเพชรนั่นเองนะ ลองมาชิมกันเลยดีกว่านะทุกคน นี่นะครับโอ้โหชุดเกราะใน Minecraft ทุกคนชุดเกราะเพชรของเรานะครับผมโอ้โหนะครับผมและนี่คือส่วนผสมที่เราไม่เคยนะครับผมแล้วก็อีก2อย่างน่าจะเป็นส่วนผสมอีกอันหนึ่งนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะมาผัดส่วนผสมอีกต่อไปเลยนะครับเป็นอันที่2นะครับทุกคนโอเค ไปเลยนะครับโอเคนะครับ ต่อไปของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอา DNA ของเรานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอากิ้งก่าเนี่ยผสมเข้าไปเลย แล้วก็เอา fairy ผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา DNA มานะครับผม ก็คือเราจะกินให้เรากลายเป็นตัวเล็กนะทุกคน มา ตัวเล็กลง ว้า เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ มันได้ DNA มาแล้วนะครับ ลบยาสูตรนี้ไป โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาถังลาวาใน Minecraft เนี่ยผสมเข้าไปเลยนะครับผมนะ มันจะกลายเป็นแบบว่าเป็น DNA ที่แบบพิเศษมากนะครับ มันก็จะเป็น DNA ที่เราจะกลายเป็นสตีฟนั่นเองทุกคน สตีฟใน Minecraft ทุกคน นี่นะครับ โอ้โห หน้าตาสตีฟใน Minecraft ทุกคน เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่แกนี่มาอยู่ใน Roblox ได้ไง ปกติพี่แกจะอยู่ในเกม Minecraft นะไม่ใช่ Roblox นะเนี่ย โอ้โหนะครับผม เราได้กลายเป็นสตีฟในเกม Minecraft ทุกคน โอ้โห จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมสำหรับสตีฟของเรานะครับผม โอเคครับ ส่วนผสมเท่านี้นะครับอาจจะยังไม่เคยผสม 2 อย่างจากถังลาวาใน Minecraft ทุกคน โอเค ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนผสม 2 อย่างที่ผมไม่เคยผสมนั่นเองนะครับผมก็อาจจะลืมไปแหละนะครับนะ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคสำหรับถังลาวาใน Minecraft ของเรานะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ เอาแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ คลิปอาจจะจบสั้นหน่อยนะครับทุกคนโอเคไปแล้วบ๊ายบายนะครับ